สวัสดีครับ มาเบิ่งผลงานฮานอยของวันที่ วันที่ห้า วันที่ห้าชุดร่วมกะ เข้าน้อยค่ะมีลาวก็เป็นจั่งซี้ล่ะเป็นลาวพัฒนาแล้วบ่ค่อยเข้าหลายปานใด
ของชุดรวมวันที่ห้าก็
มีเข้าเก้า
มีออก
ห้าเก้าครับ
มันมีออกห้าเก้าคู่เดียว แถวบนออกลาวพัฒนาอยู่เด้อค่ะนั่นชุดรวมเพิ่นว่ามันมักสิเข้าลาวเข้าอีหลีสองเก้าค่ะเข้าแบบตัวตรงตรง
บอกเพิ่นคนบ่ค่อยสังเกตจักเป็นใด
เข้าตัวตรงบ่ได้กลับเลยค่ะ
บ่ได้ยินคนว่าถูกจักเที่ยแต่บอกสังเกตอยู่เรื่อยเดะอันพัฒนาอย่าลืมอย่าลืมก็พาลืม อันนี้เป็นของไอ้ชุดจอน้อย มีเข้าสามตัวนำครับ
ชุดเจาะน้อยก็มีเขามีออกสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดหกแล้วก็หกเจ็ด เขาอยู่สามคู่เนาะค่ะ แล้วก็มีเขาลาวสตาร์เขาเด่นห้า เฉพาะจิตกับเขาเด่นหกกับศูนย์
พิเศษอัน
พิเศษเด่นหก
ออกสามตัวนำเด้อครับเด้อ
พิเศษหนึ่งเจ็ดหกแล้วก็หกเจ็ด เออมันออกสามตัวจ้ะ แล้วก็ปกติ ปกติบ่เข้านะคะ วี ไอ พี ก็บ่เข้าค่ะ ทั้งหมดก็สิมีอยู่สามคู่ ก็สิมาเบิ่งชุด ของมื้อนี้นะคะของวันที่ มื้อนี้เป็นวันที่หก บางหันก็เป็นของวันที่ห้า ต่อไปก็สิเบิ่งของของมื้อนี้ เป็นของวันที่หก บ้านนี่คือสิมีผู้โชคดีหลายอยู่เนาะค่ะลาวเขาทั้ง เขาทั้งหมดทุกรอบรอบทุกหกตัวลาวหกตัวมันเข้าสี่ หกตัวออกสี่ตัว
ก็สิ ผู้ติดตามก็สิมี โชคมีหยังอยู่ล่ะแต่ว่าคือมิดแท้ มันมีผู้เบิ่งบ่บ่มีผู้เบิ่งก็ สิได้หยุดเฮ็ด ซื้อเอง
ลาวหกตัว
ซะรึใด เบิ่งทรงบ่คือบ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใด
มัน ลาวหกตัวมันเข้ามาแล้วสามงวดซ้อนจับได้ตรงตัวเนาะจับคู่ให้
เข้าปานใดออกปานใดก็คือบ่มิดๆมีๆแท้
ค่ะ ก็มีผู้หนึ่งคอมเมนต์อยากได้เลขวิ่งอืม อยาก
มันมายากแต่เลขวิ่งมันคือง่ายแท้แต่ว่า
เลขวิ่ง
หั้นว่ามันตัวเดียวเลยบ่มักคือจั่ง อาจารย์ท่านอื่นเพิ่นก็ให้อยู่นะก็เลยบ่มัก บ่มักเลขตัวเดียว
ออกปานใดก็คือเงียบแท้เพิ่นว่าอันลาวเพิ่นเข้าสามงวดซ้อน จับคู่ได้ตรงๆเนาะค่ะเมื่อวานเพิ่นก็จับ เมื่อวานก็เข้าสี่ตัว
เลข รัฐบาลไทยงวดนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ บ่อยู่บ่ยั้งจั่งใดก็ต้อง ออกแน่ๆคิดว่ารัฐบาลไทย เมืองมีผู้สิติงอีกจักเที่ยบ่คือได้ยินแต่ว่า ผู้นั้นถูกผู้นี้ถูกคือบ่ได้ยินของพ่อใหญ่ลีพ่อใหญ่ลีสิคุมให้รัฐบาลไทยออกเด้อครับงวดนี้
อันนี้เป็นห้องชุดร่วมของวันที่หก สามศูนย์เจ็ดสี่ จับคู่เจ็ดสามสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สาม พิเศษปกติ วี ไอ พี หนึ่งสี่ห้าสองจับคู่หาหนึ่ง สองสี่ หาสี่สองหนึ่งเบิ้ลสามสามเจ็ดเจ็ดเด้อค่ะ อันนี้เป็นชุดร่วมของวันที่หกเด้อค่ะ
รัฐบาลไทยงวดนี้สิคุมให้ออกเลยเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สิสม คำเว้าบ่
ของผู้อื่นเขาคือคักแท้เพิ่นว่า
ของผู้อื่น คันเรียบตามสถิติที่เลขออกมานี่ ของของของผู้อื่นเข้านี่สิเข้าอยู่แค่ครึ่งหนึ่งของพ่อใหญ่ลีเท่านั้นคันของเพิ่นเข้าสามของพ่อใหญ่ลีต้องเข้าสอง สองเที่ยจั่งซี้นะ มันไล่สถิติเบิ่งอยู่เดะอันที่เฮ็ดนี่ก็ได้บ่แม่นว่าบ่ไล่เดะ ไล่เพิ่นของผู้นั้นผู้นี้ก็ยังแพ้สถิติพ่อใหญ่ลีอยู่แต่ของผู้อื่นคือมีเสียงตอบรับดีดีเดะ เสียงของพ่อใหญ่ลีคือจั่งมิดอิ่มซิมแท้เนาะ
ก็มีผู้คอมเมนต์ว่าได้ยี่สิบบาททั้งบนทั้งล่างอยู่เด้อันชุดลาวนั่นค่ะ
งวดนี้ฟังให้ดีเด้อครับเด้อ สิเฮ็ดให้รัฐบาลไทยออก เบิ่งว่ารัฐบาลไทยนี่ สิออกรึบ่ออกสิเป็นคือจั่งพ่อใหญ่ลีว่าบ่ แต่ว่าคัน บ่ออกก็ แล้วไปถือว่าพ่อใหญ่ลีคุย <laughs> แต่ว่าก็คิดว่าสิคุมให้มันออกหั้นนะ
อ่าเบิ่งเบิ่ง
งวดเบิ่งหนึ่งบ่แม่นว่าบ่ออกเดะออกแต่ว่าบ่เอา บ่จับเอาไปซื่อๆเพราะว่ามันเฮ็ดไอ้
บ่
นี่ใหม่
ทำ ทำนายฝันมันเข้าตรงๆเลยแต่ว่าเพิ่นบ่มัก
ทำนายฝันมันบ่นั่นดอกอัน เลขถอดรหัสนี่มันเข้าหมดทั้งบนทั้งล่างเลยบางหนึ่งแฮ่งบ่เอา
อ้าว ถอดรหัสคือบ่แม่นคือแม่นอิหยัง
เอาก็ยังว่า บ่มั่นใจตัวนั้นไปเฮ็ดเอียงใส่ของเจ้าเฮ็ดเอียงใส่ความฝันเจ้าของซื่อๆที่จริงแล้วมาเบิ่งการเฮ็ดตรงๆนี่ มันถูกทั้งบนทั้งล่างบางหนึ่ง คันมันเป็นคืองวดบางหนึ่งนี่ รัฐบาลไทยงวดสิมานี่ ของวันที่สิบหกอะเนาะ
ค่ะ
ของวันที่สิบหก เดือนหยังก่อนพฤศจิกา
พฤศจิกา
คิดว่าสิคุมให้มันออกเลยเบิ่งมันสิเป็นใด
ค่ะเอาเบิ่งของวันที่หกค่ะ
เบิ่งชุดรวมน้อยครับ
ชุดเจาะว่ามันติ
เอาชุดเจาะเพราะว่ามันคนเงียบโพดแหมบางอย่างหนึ่งบ่เป็นตาเฮ็ดนะอยากอายอาจารย์ท่านอื่นเพิ่น
ชุดเจาะลาวสตาร์ก็มี
อยากอายอาจารย์ท่านอื่นโพดออกปานใดก็คือยังเงียบๆโพดนะ
ลาวสตาร์ก็มีหกเก้าเก้ายับลงอีกจักหน่อยลาวสยับลงอีก
อยากได้ยินคอมเมนต์อยากได้ยินผู้ทัก
ลาวสตาร์มีหก
ทายอยากมีผู้อยากคุยนำ
เก้าเก้า จับคู่เก้าสี่หกห้าเก้าศูนย์หกศูนย์เด่นห้ากับเก้าเฉพาะจิตสองห้าศูนย์จับคู่สองเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์แปดเบิ้ลโอ้ยชุดเด่นศูนย์กับหนึ่งกาชาดแปดหนึ่งหนึ่งจับคู่แปดหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งเด่นเก้ากับศูนย์พิเศษแปดสามศูนย์จับคู่ศูนย์สามศูนย์ห้าสามแปดห้าห้าเด่นสามกับแปดปกติหนึ่งสี่แปดจับคู่แปดสามสองหนึ่งหนึ่งห้าสองสี่เด่นสองกับหนึ่ง วี ไอ พี สามสองหนึ่งจับคู่หนึ่งสามสามเก้าแปดเก้าสองสามเด่นสามกับเก้าค่ะสีแดงๆนี่สามารถไปจับเองค่ะมันจะบ่พลาดเลยสามตัวสองตัวอยู่ในภายในค่ะสีแดงๆค่ะเขาเจ้า เอฟ ซี เอาไปจับนี่ว่าเถวซุมืออยู่ค่ะแถวๆมันเอาไปเล่นแถวแถบสีแดงๆเป็นสีสองน้อยสามน้อย
เจ้หมวยอย่าลืมอั่นทิ้ง ไลน์ ไว้เด้อครับเด้อคันหาพ่อใหญ่ลีเซาเฮ็ดก็สิเฮ็ดส่ง ไลน์ ให้กับเจ้หมวยผู้เดียวเลยเห็นเห็นแต่เจ้หมวยล่ะทักมาอยู่นี่
ค่ะคนอื่นจะจักว่าโชคหมานบ่โชคหมานมิดอิมซิมแต่
ครับคิดว่าเฮ็ดออกดีไล่เบิ่งอันที่เฮ็ดมาแม่นหยังไล่สถิติผู้อื่นนำอยู่สถิติผู้อื่นก็ยังก็ยังว่าบ่ถูกส่ำนี้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ถามหาอยู่นะ
ค่ะ สิให้แต่เจมวยผู้เดียวติผู้เพิ่น
คิดว่าสิส่งให้เจ้หมวยผู้เดียวเลย
เพราะว่าผู้เพิ่นทักไลน์มาโอนเงินให้ประจำติ
เพราะว่าแม่นโอนบ่โอนก็ต้องเพิ่นต้องคุยมาเด้ว่าเออ
ค่ะเพิ่นมีน้ำใจนะคะ
มีผู้เบิ่งอยู่มีผู้ถืออยู่จั่งว่าใครอยู่เดะ
ว่าแตะเลขออกเพิ่นไลน์มาตลอดค่ะได้บ่ได้เพิ่นก็ไลน์มา
เพราะว่า เบิ่งว่ารัฐบาลไทยงวดนี้คันพ่อใหญ่ลีเฮ็ดออกให้เรียบร้อยแล้วก็บ่แน่อาจสิหยุดไว้ก็ได้เพราะว่ามันนั่นคือสิบ่มีผู้อยากเบิ่งดอกติ
บอกแต่ เอฟ ซี เอาว่าพ่อดีไม่ต้องน้อยใจ <laughs> เขาคอมเมนต์หนูอยู่เลย
เอ้า
ได้ยินวางสิเหรอ
บ่เห็นผู้ทักมาแหมเนาะ
บัดผู้อาจารย์เอ็นเขาเล็กเด่นซื่อๆก็คือ
ว่างหนึ่งนี่เราเสียดายอยู่ว่าถอดรหัสรัฐบาลไทยนี่เราเฮ็ดไปก็จริงอยู่แต่ว่าเฮ็ดเอียงใส่อั่นฝันเจ้าของเพราะว่าฝันเจ้าของมันแม่น บัดนี้ผัดมาเบิ่งตามที่เฮ็ดแล้วโอ้ยถอดรหัสมันแม่นหมดทั้งบนทั้งล่างเลยบางหนึ่ง
ติโอ้ยเว้าเป็นอืม
แต่ว่าคันแม่นงวดนี้คันมันเป็นคือจั่งบางหนึ่งนี่ก็อาจสิแม่นทั้งบนทั้งล่างคือกัน
ค่ะ
ก็เลยสิเฮ็ดแบบว่าถอดให้ไปสี่ตัวเลยแต่ว่าสิจับแค่สองคู่เท่านั้น
พอลี่เพิ่นว่าถ้า เอฟ ซี บ่สนใจก็เพิ่นสิ
ถ้าบ่สนใจก็สิเออเพราะว่าเราบ่แม่นหยังเดะเราอยากอายอยากอายว่าอั่น
เฮ็ดซื้อเองก็ได้เพิ่นว่า เฮ็ดปานใดก็บ่
เพิ่นถามมาแต่อาจารย์ท่านอื่นนะแม่นออกบ่ออกเพิ่นก็ถามอยู่นะจั่งเราเฮ็ดออกปานใดก็คือบ่มีผู้ถามนั่นนะ
ก็เลยว่า
ก็เลย
คันบ่มีผู้ใดสนเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดซื้อเองเพิ่นว่า
เออ
คือสิเงียบๆอันลาวนี่เข้าสามงวดซ้อนก็คือเงียบๆ
สามงวดซ้อนก็บ่เห็นผู้ทักมาได้มีแต่เจ๊หมวยผู้เดียวเจ๊หมวยอย่าลืมอั่นทิ้ง LINE ไว้เด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพ่อใหญ่ลีสิถ่ายส่งปึ๊บให้ทันทีโลดสำหรับผู้เดียวก็ได้
สำหรับผู้อั่น
เออ
ผู้ตอบรับตลอดเนาะ
เออเพราะว่าเห็นเพิ่นนี่ล่ะที่ว่าโทรมาถามว่านั่นมีคอมเมนต์คุยมาอยู่ก็
ค่ะมาซุมื้อเนาะค่ะเจ๊หมวย
เออมันมีกำลังใจเฮ็ดอยู่เดะ
เพราะว่า
มีกำลังใจเฮ็ด
ขอบคุณน้ำใจที่โอนมาให้พอลี่ทุกมื้อ
เออมันก็ทักมาแหน่ว่าเออได้อั่นเบิ่งอยู่ถูกอยู่ว่าซั้นพอเราอยากเฮ็ดแหน่เว้ย
บ่เพิ่นโอนมาให้มื้อละร้อยร้อยคะแนนเพิ่นจะโอนมาทุกมื้อเพิ่นว่าเดือนหนึ่งคงจะได้สามพันบาทเพิ่นว่า
อืม
<laughs> เพิ่นทักมาว่าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเดือนหนึ่งก็จะได้สามพันแล้วว่าเออส่งไลน์มาโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับน้ำใจเพิ่นว่าสีเงียบๆบ่ค่อยมีผู้อยากนั่นลาวเข้าสามงวดซ้อนจับผู้ใดก็ยังมิดๆๆอยู่เพิ่นว่าเป็นจั่งใดเพิ่นว่า
อย่าไปเว้าเรื่องศาลมันนั่น
เด้
อย่าไปเว้าเรื่องเงินเรื่องหยังมันเดี๋ยวช่องถูกปิดเดะคันเป็นคะแนนบ่เป็นหยัง
บ่ เด้ เอาคะแนนเพิ่นส่งมาให้ร้อยคะแนนค่ะมื้อละร้อยคะแนน
แม่บ้านก็เว้ายากยากดอกสอนบ่ได้ก็เลยเป็นสิยากยากกันอยู่
ยากยากเพราะว่ามันบ่เข้ากันค่ะดวงบ่ค่อยนั่นประกันปานใด
สอนบ่ได้อยากสอนเวลาเราบ่ว่างจั่งซี้ก็
มันคนละอั่น มันคนละ
พอเฮ็ดเลขเองได้ก็เฮ็ด
มันบ่มีเวลาดอกเฮ็ดเลข
มันก็เฮ็ดได้อยู่
โอ้บ่มีเวลา
เราเป็นผู้สอนคักคักเนาะหยังคือสิบ่ได้ล่ะ
ตื่นเช้าก็ไปแต่หกโมง
เพราะว่ามันมื้อเดียวก็เฮ็ดได้
หกโมง
มื้อเดียวเฮ็ดได้หมดทุกการในการถอดรหัส
ค่ะเอาให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆครับรวมน้อยพอลี่จุดเจาะเอาโชว์อีกเทื่อหนึ่งถ้าเขาเจ้าบ่ทันเบิ่งค่ะแคปหน้าจอไว้เลยโชว์รอบสุดท้ายบัดนี้จะบ่อ่าน
ครับ อันนี้ชุดจอน้อยเด้อครับเด้อ
อันนี้ชุดเจาะค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะบ่ได้อ่านอีกเด้อ
เก็บไว้เด้อครับเด้อสิบ่ได้อ่านอีก
ก็ชัดเจนอยู่ดอกเดี๋ยวก็สิว่าบ่เห็นอีกน่ะชัดเจนอยู่ค่ะยับลงอีกจักหน่อยน่ะบ่เห็นหัวมัน
เอ๊ะก็แปลกอยู่เดะว่าเราเฮ็ดออกคักเราไล่สถิติผู้อื่นอยู่เดะบ่แม่นบ่ไล่เดะ
ค่ะ
คือบ่มีผู้อั่นถามนะ
ค่ะแคปหน้าจอไว้เอาลง
อา
ชุดรวมเด้มาชุดรวม
เบิ่งสิ คุมให้รัฐบาลไทยออกงวดนี้เบิ่งก่อน
เอาชุดรวมไปโชว์ใหม่เลยชุดรวมไหมที่ว่าโชว์ว่าหั่นจ้ะ
คือแม่นรัฐบาลไทยออกคักๆเลยมันเป็นได
อันนี้เป็นชุดรวมเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี อยากได้โชว์อยู่เด่นถ้าลางมื้อก็ว่าบ่เห็นชุดรวมนี่เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ชุดรวม
ถึงเพิ่นเหลียวเห็นเพิ่นสิว่าแม่นผู้เฒ่าเฮ็ดเลขก็สิเขียนอันนั้นมานี่มาลอกการบ้านคนอื่นติบ่แม่นเดะ
อ่า ให้เอฟ ซี เฮงๆปังๆกับชุดรวมชุดเจาะน้อยพอลี่ในมื้อนี้โชคๆมันๆสวัสดีค่ะ